วันนี้คุณจะมีความสุขได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าคุณรู้สองสิ่งนี้ค่ะ ความสุขแรกเกิดจากการที่เรามีมุมมองความคิดต่อสถานการณ์ตรงหน้ายังไงค่ะ หลายคนค่ะไม่มีความสุข เพราะมองว่าสถานการณ์แย่ๆตรงหน้ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดี เราโชคร้ายเสียเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วคนที่เขามีความสุขเขาจะมองว่าเหตุการณ์ตรงหน้าเป็นเหตุการณ์ที่ดีมากเลย มาเพื่อสอนเขามาเพื่อทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นฉลาดมากขึ้นค่ะ เขาโชคดีจังเลยที่เขาเจอบททดสอบนี้เร็วและก็ไม่ได้หนักจนเกินไป เห็นไหมคะ แค่วันนี้เรามีมุมมองต่อสถานการณ์ตรงหน้าว่ามันดี เราก็จะมีความสุขเองเลยค่ะ สองค่ะ ความสุขเกิดจากการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เกิดจากการที่เราได้รู้ว่าเรามีบ้านนะ เรามีรถ เรามีครอบครัว เรามีลมหายใจ เรามีสมองและร่างกายอัจฉริยะค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในห้วงของความขาดแคลน แต่เรากำลังอยู่ในห้วงของการที่เรารู้ว่าเรามีสิ่งดีๆในชีวิตอยู่ค่ะ ครูวีเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ด้วยรักค่ะ